ยีป๋าเนาะ
ยีปลาครับโอ้
ก็คือเอาก้างออกครับ อันนี้เอา
ข้อดีของมันคือ
ง่ายขนาดเนาะ
ก้างมันยุ่ยแล้วนะครับ
ยุ่ยเลย
เนื้อปลากับตัวก้างนี่คือแยกกันนะครับเนาะ
ครับ
เราก็ใส่เอา
เอ้ย
เค็มนะครับผม
สามบ้านสี่บ้านนะได้กินนะ อ่ะ กิน เต็มเต็ม ครับ กินมาละ โชว์หน่อย เออเหอเออเหอ
ครับผม
ตกไปจานหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้ลุงสนิทชัยภูมินะครับ วันนี้มาเสนอเมนู คะน้าปลาเค็ม
ปลาอินทรีนะครับ
ปลาอินทรีเนาะ
ไม่ใช่ปลาลิมปลาดุกปลานี่ตามบ้านเรานะครับเป็นปลาทะเล
<laughs> ครับ อันนี้เป็น ปลาอินทรีเลยเนาะ
ครับผม
ครับ ตัวประมาณ1,500ครับ ดูนี่ โอเคครับผม
ครับผมวัตถุดิบนะครับ
ครับ
แน่นอนนะครับนอกผัดคะน้าปลาเค็มก็ต้องมีปลาอินทรีนะครับ
มี ปลาอินทรีเลยเนาะ
ปลาอินทรีดอง
ครับ
เปิ่นอาจจะมักเกลือมักอย่างนะรสชาติ
ตัวนี้
อร่อยมาก
1,500เลยเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วก็
เครื่องปรุงง่ายๆนะครับไม่เยอะครับเพราะว่าเนื้อปลานี่มันเค็มไปแล้วเนาะ
ครับ มันเค็มอยู่แล้ว
อาจจะมีซอสหอยครับผมซอสหอยนางรม
ครับ ครับ
ซีอิ๊วขาวนะครับ
ซีอิ๊วขาวเนาะ ทำไมสีดำอ่ะ
อ๋อ
<laughs> อ๋อ จำมาเต้นนะ
ครับผมตามเปิ้นอู้นะครับซีอิ๊วขาวกับซีอิ๊วขาวครับ
จำมาเต้นนะ ครับ ตามโลโก้เลยเนาะ
ครับผมซีอิ๊วขาวไปกับพริก
ครับ พริกแดงเนาะ
แดงนะครับทั่วไปกับกระเทียมนะครับเนาะ
ครับ กระเทียมเนาะ เป็น
คะน้าเรา
คะน้าครับ หั่นผักนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนี่หั่นผักนะครับผม คะน้าเป็นต้นนะครับเนาะเราบ่สิได้ผัดเป็นต้นนะเราซอยมันพอดีครับเนาะ อันที่มันแข็งกับบ่ได้เอานะครับเด้อ
ครับ
อันที่มันแข็งก็ตัดออกนะครับเนาะ
จะพูดได้อะไรอ่อนอะไรแข็งครับ
เราจะพอตานะครับ
ตา
ต้นมันเป็นดีเนาะ
อ๋อ
เก้ามันจะอยู่นี่เราก็ตัดออกสักหน่อยครับ
ครับ ครับ
พอตาแรกนี่มันจะแข็งหน่อย
อ๋อ
ครับผม เราก็ซอยพอดีคำนะครับเนาะ
มันเหมือนตากระยายเนาะ
เหมือนครับ
คนละอย่างเนาะ
คนละอย่างครับ
อ๋อ
ซอยพอดีคำนะครับ
นี่ตาไม้
ถ้าไผ่มักบ่มักใบก็ซีกออกได้นะครับ
ครับ
เอาเหลือแต่ก้านก็ได้นะครับเนาะบางท่านอาจจะแบบชอบใบ
ได้น้อยก้า
ขม ได้น้อยถ้าได้น้อยก็ซอยออกหมดเลยนะครับเด้อ
ครับ เน้นปริมาณไว้ก่อน
คะน้านี้เราล้างแล้วนะครับ
ครับ
ล้างหมดละ
ล้างมา3น้ำแล้วครับ
แต่บางท่านอาจจะอยากกินต้นมันก็ปอกก็ได้นะครับ
ปอกเนาะ
ปอกเลาะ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 ออกนี่
ครับ
เปลือกมันอาจจะแข็งครับ
บางทีเนาะมีเวลาเฮาปอก
ครับ ปอกเอา
ออกก่อน จะได้กรอบๆเลย
เราซอยครับ
นี่ เนี่ยหั่นเป็นหมดเลยนะครับ
ต่อไปนะครับ
ครับ
ทอดปลานะครับเนาะปลาอินทรีกับปลาเค็มเนี่ยเอา
ทอดปลาก่อนเนาะ ไป อินทรี
300 ล้าน
ทอดเลยครับผม
ถ้าใช้หนักมันก็จะเค็มนะครับบดีใส่หมด ตัวนะครับตะกี้นะครับใส่ประมาณชิ้นสองชิ้นนะครับเนาะ
นี่ใส่เลย
คะน้าเอา พอประมาณนะครับ
ครับ นี่เอา ทอดปลาให้มัน สุกก่อนเนาะสองด้านแล้วเอา มายีเนาะเป็นห้องยีเนาะ ครับ เดี๋ยวทอดไปก่อนเนาะ
กลับด้านนะครับเนาะกลับด้านปลา
ครับอันนี้กลับด้านเลย ไฟเบาๆเลยเนาะ
เบาๆนะครับเนาะ
เดี๋ยวเราเร่งแก๊สเลยครับ นี่ เดี๋ยวรอมันสุกไปเป็นด้านเป็นด้านไปเลยเนาะ
ครับผม
ครับ ครับผมอันนี้เขาก็ทอดมา สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวปิดแก๊สเลยเดี๋ยวเรามายีปลาต่อกันเลยครับผม ปลาออกเลย
โอ้แบตเตอรี่จะหมดว่ะนี่
นะครับต่อไปครับผม
ครับผม นี่ ยีปลาเนาะ
ยีปลาครับโอ้
ก็คือเอาก้างออกครับอันนี้เอา
ข้อดีของมันคือ
ง่ายขนาดเนาะ
ก้างมันยุ่ยแล้วนะครับ
ยุ่ยเลย
เนื้อปลากับตัวก้างนี่คือแยกกันนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ใส่เอานิดๆหน่อยๆนะครับ
ใส่เลย
ถอนเขาออก
ครับนี่ก็ได้ละเรียบร้อยเตือนแฮม
ได้แล้วครับผม
ตอนหนึ่งเนาะตีน
ยีออกนะครับ ดูนะครับ
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมมากเลยนะครับกลิ่นเปล่า
หอม ยิ้ม หิว ข้าวต้มข้าวสวยเนาะข้าวต้มเนี่ยเนาะ
ๆครับผมข้าวสวยร้อนๆเนี่ยนะครับ
ข้าวร้อนๆนี่
เปลี่ยน หมดแล้วครับก้างต่อไปก็ยีให้มัน
ครับ โอ้โห
เมื่อกี้ก็ไปคลุกกับข้าวกับล้ำนะครับ
โอ้สุดยอดแล้ว ดูวิธีการผัดเลยครับผม แก๊สจัดการเลยครับผมเมนู คะน้าปลาเค็มเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเรารอน้ำมัน นี่เอาใส่เลย เดี๋ยวเบลล่าจามละ นี่ใส่พริกใส่กระเทียมเลย นี่แก๊สแห้งเนาะ
แก๊สแห้งครับกระทะกับ
ครับ
เมฆกันกับแก๊สมากเลยครับผม
ครับ
กระทะเป็นกระทะเล็กนะครับเนาะ
ครับ
ไปครับผม
ใส่ผักเลยปุ้ม
ข้างหน้านะครับ
ครับ ไฟมองเนาะ <laughs>
เครื่องปรุงนะครับผม
เบลล่าเบลล่าครับใส่เลย
ปลาครับผม
ครับ เอาใส่เครื่องปรุงเลยเนาะ
น้ำมันหอยนะครับ
น้ำมันหอย ใส่เลย ตอนนี้ก็
ผงนัวนะครับเนาะ
ผงนัว
ใส่ตามใจชอบนะครับ
ครับ
แต่นักแซ่บนักฉลาดแซ่บหลายโอ้มือสั่นนะครับโอ้ มือสั่นนะครับ
<laughs> โอ้ตาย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 
มานะ
<laughs>
มือสั่นนะครับ
ใส่เลย
น้ำตาลมาแล้วเนาะ
น้ำตาลเนาะ
ครับรสหวานนะครับ
น้ำตาลน้อยเนาะ
ครับรสเค็มน้อย
เพราะว่าเอาน้ำผุดชูรสแล้วเนาะ
ตะกี้นี้ไปหันนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ไอ้ยะ เอาดีๆนะ อือหือ โอเคข้างหน้านี้ได้ละ
คะน้าถูกนะครับผมสักน้อยเป็นอย่างครับเนาะ
ครับ ครับ
ต่อไปนะครับพระเอกของเรานะครับ
ใส่เลย
เค็มนะครับผม
สามบ้านสี่บ้านนะได้กินนะ อ่ะหืม กิน เต็มเต็ม ครับ กินมาละอือหือ โชว์หน่อยเออหือเออหือ
ครับผม
ตกไปจานหนึ่ง
ของพอนะครับเนาะ
เอาพอเนาะ
เอาละครับผมคะน้าเริ่ม
หอมมาแล้ว
สะดุ้ง
ได้กินแบบอ๋อ สามบ้านอะ
เป็นอันเรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับผมปิดแก๊สเลย อือหือ ครับผม
ครับผมอะไรต่อไปตักใส่จานนะครับเนาะ
นี่ เรียบร้อยแล้ว
ครับข้าวต้มมัน
พร้อมรับประทานนี่
ห่อนนะครับนะครับ
กินกับข้าวต้มเนาะ
ข้าวต้มนะครับ
ข้าวต้มร้อนๆ ข้าวสวย
สวยร้อนๆครับ
ก็ได้
คะน้าปลาเค็มนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเชฟชิมเลยเนาะ
ครับผม
ครับ
นะครับผมตอบ ชิมนะครับ
นี่ ครับ เชฟชิมเลย
นะครับ
ครับ
ที่สุดกินนะครับ
หอมอ่ะ
หอมครับ
สุดยอดเลย
หอมมาก
ปลาอินทรี อือหือ
แซ่บ
แซ่บ กินมาเต็มเลยเนาะตามบ้านอ่ะ มีกลิ่นแบบ อร่อยเลย ลองมาทำกันดูนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ฝาก กดติดตามนะครับผม ช่องลุงสนิทเนาะ
ครับผม
ลุงสนิทชัยภูมิ ขอบคุณครับ